สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอ๋นิติเทพครับ
ครับผมแอดโก้บทบ้าภาษาหนังครับ
ครับเรามาเจอกันที่เมเจอร์สุขุมวิทอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
เพื่อมาดูหนังอินเดียดีๆขอบคุณพี่โอด้วยฮะหนังอินเดียดีๆอีกเรื่อง
อินเดียดีๆจริงๆขอบคุณครับพี่โก้ที่มาดูเป็นเพื่อนกันครับชื่อ
ถูกเส้นเลยเรื่องนี้
<laughs> เรื่อง Kesari สะกดง่ายๆ
เกสลี
KESARI แต่ว่ามีคำขยายคือ Chapter 2 ภาค
คือ Chapter 2 จิลเลียน
2
จิลเลียนจาวาบาร์ก
ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เกิดเรื่องของหนังเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้ได้คะแนนสูงมากจากทั้ง IMDb แล้วก็ทั้งเว็บมะเขือพี่คือหนังอินเดียนี่หายากมากที่จะได้คะแนนสูงถึงระดับ 8.5 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากประชาชนใน IMDb นะครับ
<laughs> อืม
แล้วก็ในเว็บมะเขือนักวิจารณ์ช่างเถอะนะ 50% แต่ประชาชน 98% สูงมาก
ก็ถือว่าเขาเล่าเรื่องได้กระชับเป็นหนังอินเดียที่สั้นมากนะที่ตั้งแต่เราดูมานะฮะ
133 นาทีครับแต่มีพักครึ่งนะครับที่มันมีที่สุขุมวิทที่ไอคอนสยามแล้วก็พระราม
เพราะว่ามันเป็น
3ครับ
ใช่ใช่เป็นหนังที่กระชับถ้าพูดถึงในแง่หนังที่ได้คะแนนสูงเนี่ยพูดถึงในแง่ของหนังก็แล้วกันมันเป็นหนังที่กระชับแล้วก็เล่าเรื่องให้ชวนติดตามแล้วก็เล่าเรื่องให้เรามีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันสนุกอ่ะมันทำให้แบบไม่น่าเบื่อสักนิดนึงเลยมันดูถ้าในมุมของแง่ของความเป็นหนังนะ
ครับ ครับ ครับ
มันสนุกมันเป็นหนังที่สนุก
ครับเป็นหนังแนวประวัติศาสตร์นะครับเป็นหนังประวัติศาสตร์เป็นหนังเกี่ยวกับชีวประวัติสงคราม
นะฮะ
เรื่องของอินเดียที่มีปัญหากับอังกฤษอีกอันนี้ต้องใช่อันนี้ประมาณ
ในยุคที่
ในหนังเขาอธิบายว่าเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อ106ปีที่แล้ว
เป็นยุคที่อินเดียกำลังเรียกร้องอิสรภาพ เป็นยุคที่คานธีเพิ่งจะเรียกร้องเอกราชให้กับอินเดียใหม่ๆ
ครับ
ยุคนั้นหลายคนบางคนก็ตื่นแล้ว
ครับ
แต่บางคนก็ยังไม่ตื่น
อ่า
ง่ายๆว่าหลายคนตาสว่างแล้วแต่หลายคนก็ยังยอมที่จะเป็น ลูกน้องให้กับจักรวรรดิอังกฤษ
เดี๋ยว
ในนั้นจะเห็นนะว่าจะมีคนอินเดียบางกลุ่มก็ยังทำงานให้กับจักรวรรดิอังกฤษเพราะว่าเขามองว่า
ครับ
อินเดียก็ยังเป็นประเทศที่อยู่เป็นอาณานิคมของอังกฤษมันก็จะมีทั้งคนอินเดียที่พยายามเรียกร้อง
ครับ
และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรียกร้องพวกนี้แหละ
ให้ ให้พี่โก้เล่าเรื่องย่อไปเลยดีกว่า
เอางั้นเลยฮะมันเป็น chapter 2
เรื่องย่อเอาเรื่องย่อที่จะทำให้คุณผู้ชมอยากมาดูเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในที่บอกจิลเลียน ลาวาอะไรนะ
มันเหมือนกับจัตุรัสเทียนอันเหมินอะไรอย่างงี้ไหม
เออเฮ้ยไอ้ใช่ใช่ใช่พี่โอพูดถูกเลยเป๊ะเลย
นะ เหมือนกับอะไรนะถนน ถนนราชดำเนินอะไรอย่างงี้ไหมประมาณนี้นะครับ
อะไรประมาณเนี้ยที่ออกมาเรียกร้อง
ออกมา
เอกราชเรียกร้องสิ่งที่ถูกต้องแต่กลับโดนคนที่มีอำนาจถือปืนอยู่ตอนนั้นน่ะใช้อำนาจของตัวเองมันมีอย่างนี้ทุกมุมในทั่วโลกเลยเนาะ
อ่า ครับ ถ้ากวาดล้างเขาเรียกว่าเหมือนกับแทบจะ กวาดเลยอะกวาดคือเราไม่อยากจะใช้คำพูดที่เดี๋ยว YouTube
ในหนังมันใช้คำ รุนแรง รุนแรง
Facebook อะไรถ้า TikTok แบน
คำว่าล้างเผ่าพันธุ์นะได้หรือเปล่าครับเพราะว่ามันเป็นมาตัวทนายมันเป็นเรื่องของทนายที่มาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ ได้อยู่ครับ ใช่
ที่โดนผู้มีอำนาจพยายามปิด
นี่
ข่าวปิดหนังสือพิมพ์ปิดทุกอย่างว่าไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ครับ
แม้กระทั่งตัวทนายเองตอนแรกก็คิดอย่างนั้น
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องไปดูในหนังอะทำให้มีความรู้สึกว่าต้องมาค้นหาความจริงสุดท้ายพอค้นหาความจริงแล้วมันทำให้ตาสว่างแล้วได้รู้ว่าสิ่งที่เขาเชื่อ
อืม
เกี่ยวกับศาลเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
สุดท้ายเขาก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นฟันเฟืองในหนังมีพูดถึงคานธีด้วยนะนิดนึงเพราะมันเป็นยุคสมัยเดียวกันตัวเขาเองสุดท้ายก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลอะที่
อืม
เปลี่ยนความคิดแล้วก็เป็นฟันเฟืองสำคัญที่
นี่กำลังพูดถึงพระเอกของเรา
ทำ ใช่พระเอกเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นคนที่มีตัวตนจริงนะเป็นฟันเฟืองที่สุดท้ายแล้วทำให้คนอ่ะรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาอีกเยอะเลย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันทำออกมาได้ดีได้แค่นั้น
พระเอกของเราก็คืออักไสกุมารนะครับหรือออกเสียงว่าอักเชกุมารเนี่ยก็แสดงเป็นคุณสงกรานต์นายานะครับเป็นทนายความที่มีฝีมือมากในประวัติศาสตร์เคยว่าความคือเหมือนกับเป็นขุนนางของอังกฤษด้วยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเซอร์คือตัดสินอะไรเข้าข้างเป็นทนายเข้าข้างอังกฤษมาตลอดแล้วพอมา
นายา เล่นดี
เหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์ที่นายพลมีการ ล้างเผ่าพันธุ์อย่างที่ว่าในจัตุรัสของอินเดียเนี่ยนะครับ
ใช่ ในพลไดเออร์
มันอยู่จัตุรัสนี้อยู่ในรัฐปัญจาบคือเป็นดงเป็นดินแดนของแขกซิกแขกโพกหัวนะครับ
คือปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะแล้วก็เป็นสวนในหนังทำดีนะ
เขา ครับ
ที่ปัจจุบันนะไม่ได้แบบนั้นแล้วนะปัจจุบันนะเป็นสวนสาธารณะคนไปนอนเล่นอะไรนั่งเล่นได้เลยเพียงแต่ว่าตรงกำแพงตรงอะไรเนี่ยพวกรูกระสุนที่เคยไล่ยิงคนไล่ไล่พูดเดี๋ยวพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนตัดเดี๋ยวพี่ไปเซ็นเซอร์แล้วกัน
อืม ครับ <chuckles>
เพราะไอ้กระสุนที่กราดตอนนั้นน่ะยังอยู่ตามรูกำแพงเขายังเก็บไว้หมดเลยไอ้ไม่ได้เหมือนกระสุนนะหมายถึงรูต่างๆที่อยู่บนกำแพงอยู่ในอิฐอะไรแล้วเนี่ยยังเก็บไว้หมดเลยแต่ว่าพื้นที่ทั่วไปก็ปรับให้สภาพเป็นเหมือนสวนสาธารณะไปแล้วแค่นั้นเอง
ครับ อืม ครับ
ก็
พี่โออ่านข่าวก่อนที่จะชมภาพยนตร์เนี่ยในเนื้อข่าวเขาบอกว่าในตัวอย่างฉบับแรกของเขารุนแรงถึงขนาดที่ต้องปิดจอดำแล้วก็ให้ได้ยินเสียงแต่ว่าฉากที่รุนแรงโหดร้ายนี้มีเพียงแค่ต้นเรื่องอันนี้เกิดคุณผู้ชมบางท่านอาจจะซาดิส
อืม เป็นเกินเป็นเกิน
<chuckles> อยากจะดูแบบนี้ทั้งเรื่องซึ่งมันจะมีหนังที่มีแบบนี้ทั้งเรื่องอยู่ที่เราเคยดูแต่ว่าเรื่องนี้มีแค่ต้นเรื่อง
<laughs> ก็ จริงจริง จริงๆอ่ะถ้าอยากจะดูแบบจริงๆเรื่องนี้นะไปดูได้ใน Prime Video พูดได้ใช่ไหมฮะพูดได้พูดได้พูดได้
พักได้ใช่ไหม
ภาคแรกมันอยู่นะภาคแรกมันจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ครับ อ่า อ่า ครับมีเด็กคนนี้ด้วยเปล่าเป็นตัวละครเดิมป่ะ
จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปดูทวนอีกรอบนะแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ต้นจนจบแต่ว่าเหตุการณ์ในภาคสองเนี่ยมันเป็นการมาพูดถึง
อ๋อ ครับ
นายพลไดเออร์ว่าสิ่งที่เขาทำมาผิดหรือถูก
ครับ เหตุการณ์ภาคนี้อยู่แต่ในศาลนะครับ
ใช่ใช่มันเป็นการพิสูจน์ไงว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่นายพลไดเออร์ทำในภาคแรกมันผิดหรือถูก อืม
โอ้โหเชือดเฉือนกันมันมากสนุกมากนะเป็นหนังขึ้นโรงขึ้นศาลที่สนุกมากๆอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ใครชอบ
ก็เรียกว่านับตั้งแต่ A Few Good Men อย่างที่ว่านะครับ
มีบางฉากก็ชวนให้นึกถึงแต่ว่าด้วยบริบทมันต่างกัน
ใช่
ด้วยบริบทมันต่างกันเหตุผลมันต่างกันแต่ว่ามันได้อารมณ์แบบนั้นอะ
แต่อันนี้เราจะแยกขาวดำชัดเจนนะอันนั้นเรายังแยกบางทีเราก็เข้าข้างทหารบางทีเราก็เข้าข้างพลทหารบางทีเราก็เข้าข้างทนายอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เรารู้เลยว่าฝ่ายไหนคือพระเอกฝ่ายไหนคือตัวโกง
อืม <laughs> อันนั้นบริ
นะครับ
อันนั้นมันบริบทมันเป็นเรื่องของการ ต้องควบคุมทหารยังไงให้อยู่ ในกฎในเกณฑ์เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเป๊ะหมดแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของใช้ความรู้สึกเหยียด ใช้ความรู้สึกเหยียดที่ฐานอังกฤษอ่ะมันมีต่อคน อินเดีย
อืม
มีอันหนึ่งอ่ะที่เป็นคล้ายๆแล้วผมว่าน่ามันน่าจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรที่เขาชอบเรียกกันเลย เป็นอะไรฮะที่ทำให้นึกอีกทั้งอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจริงๆความจำมันก็เลือนไปหมดแล้ว
เดจาวูอะไรเงี้ยเหรอ
เออมันเหมือนเขาเรียกเป็นอะไรสักอย่างเอาเดี๋ยวใครนึกออกลองบอกมาแล้วกันนะก็คือป้ายที่อยู่หน้าห้องน้ำ
ครับ ครับ
Dog and Indian ห้าม Dog and Indian ห้ามเข้าห้องน้ำซึ่งป้ายเนี้ยในหนังเรื่องคันทีก็มีและเป็นป้ายนี้แหละที่ทำให้คันทีลุกขึ้นมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทั้งที่ตัวเขาเองก็เป็นคนชนชั้นสูงนะเป็นคนที่ไปเรียนจบสูงๆมาจาก
อ่า ครับ ครับ อืม
อังกฤษด้วยซ้ำก็คล้าย
มันเหมือนป้ายเหยียดผิวของผิวขาวกับผิวดำของอเมริกาสมัยก่อน
ๆอะไรอารมณ์นั้นแหละเออมันจะเหมือนอยู่ในหนังเลยนะเพราะฉะนั้นอ่ะเขาเรียกอะไรสักอย่างเป็นอะไรเป็นเออติดอยู่ริมฝีปาก
ครับ <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> ที่เขาชอบเรียกกันนะฮะเวลามีเหมือนมี Easter egg มีอะไรเนี่ยเออเออคำนี้มั้งคล้ายๆคำนี้แหละเหมือน
ครับ
Easter egg มาจากหนังเรื่องโอ้โหพอเห็นคำนี้คำนี้ไงที่มันน่าจะเป็นคำที่แทงใจดำคนอินเดีย
อืม
ผมว่าคนก็สมควรแทงนะ
โอ้โรงที่เราดูนี้คนอินเดียดูเยอะแล้วเขาออกมาอย่างมีความสุขกันทุกคนเลยนะ
ถกเถียงกันน่าดูเลย
คือแบบว่าเป็นหนังที่เขาบอกว่าในผู้กำกับและดารานำนะครับทำหนังเรื่องนี้ จุดประสงค์เพื่อให้ฟ้าชายชาวได้ดูเลยนะ
<laughs> อืม
บอกว่าถ้าได้ดูแล้วอาจจะเอ่ยปาก เสียใจหรือขอโทษสักคำเขา
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะจนถึงขณะนี้จนถึงทุกวันนี้ทุกคนรู้แล้วว่าความเป็นจริงยังไงอะไรเป็นยังไงสุดท้ายตัวนายพลไดเออร์อาจจะไม่โดนศาลตัดสินว่าผิดแต่สุดท้ายก็โดนเนรเทศออกจาก
ประมาณนั้น
อินเดียกลับมายังอังกฤษแต่ก็ยังไม่มีคำขอโทษ
ครับ ครับ
จากราชวงศ์
อยากจะให้ชาวอังกฤษได้ดูแต่เขาก็คงไม่ดูหรอกแต่ดูไม่ดูทั้งนี้ก็คงไม่ได้แคร์เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้หนังได้ใจชาวอินเดียแล้วก็มาได้ใจเราสองคนด้วย <laughs> นะครับ
ใครที่ชื่นชอบหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ลองแวะเข้ามาดูได้นะมันหนังสนุกด้วยหนังมาตัวมันคือตัวหนังมันสนุกด้วยแล้วก็ได้ความรู้ที่เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่อะไรที่แบบเนี้ยผมชอบนะผมชอบดูหนังประวัติศาสตร์เงี้ยเพราะว่าหนังฝรั่งเอยหนังอินเดียหนังเนี่ยมันมีเหตุการณ์ใน
ครับ
อดีตอะที่มันน่าอายน่าอัปยศน่าอะไรแต่เขากล้าที่จะนำเสนอออกมาให้เราได้เห็นได้เราดูโอเคอันเนี้ยอาจจะสร้างโดยคนอินเดียใช่ไหมฮะแต่ว่าคันทีเนี่ยสร้างโดยคนอังกฤษเนี่ยเซอร์อะไรสักอย่างเนี่ยสร้างคนอังกฤษแท้ๆเขาก็ยังสร้างได้คือมันเหมือนกับว่ามันเขาไม่ได้ต้องการจะขยี้ว่าคนที่ทำผิดอะทำผิดหรอกแต่เขาไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นความจริงมันต้องเอามาให้ดู
ครับ ครับ
เนี่ยผมชอบดูหนังประวัติศาสตร์อย่างคนอเมริกันก็เหยียดผิวดำเหยียดอินเดียแดงเราก็มีหนังพวกนั้นให้ดูเยอะแยะเลยอย่างอินเดียเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คนอินเดียที่โดนเหยียดโดนอะไรเนี่ยเราก็ยังได้ดู
แล้วเรื่องนี้ดูจบแล้วรู้สึกยังไงพี่
อย่างนี้เลยครับ <laughs> ชอบชอบชอบ
<laughs> เอางี้พี่โอก็ต้องบอกคะแนนแล้วสิพี่โอก็ให้10เต็มเหมือนกันนะครับ
<laughs> เป็นคนชอบดูหนังในโรงในศาลเป็นคนชอบดูหนังที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่แล้วแล้วเขาทำออกมาได้ดีอ่ะเขาทำออกมาได้สนุกมีเหตุเพราะว่าหนังในโรงในศาลเนี่ยมันต้องใช้เหตุใช้ผลในการเถียงกัน
ครับ ครับ อ่า ครับ
ถ้าคุณเขียนบทไม่ดีหรือคุณให้เหตุให้ผลเถียงกันไม่ดีนะ หนังในศาลจบทันทีเลยแต่เนี่ยเขาทำได้ดี
อ่า ครับก็ขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาสุขุมวิทนะครับแล้วก็บอลิวูดบางกอกผู้นำเข้าต้องพูดถึงโรงหนังที่นั่งเป็นไงสบายไหม
อะ
โรงหนังที่นี่
สบายผมเป็นคนที่ชอบนั่ง
ระบบเสียงภาพเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหฉากร้องเพลงในบาร์นี่ภาพชัดแจ๋ว <laughs> ไม่ใช่
แต่มันไม่ใช่ musical นะ เรื่องนี้ไม่ใช่ musical
มันก็มีฉากนิดนึงฉากในบาร์ที่เกี่ยวกับทนายคนหนึ่งที่กำลังกินเหล้าอยู่
ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะดราม่าระทึกขวัญ history ประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย
อืมใช่ฉากเพลงเพราะๆก็ยังคงมีในหนังอินเดียอยู่ครับเพราะมีนิดนึง
ครับ โอ้กินใจครับเพราะแบบกินใจ
เพราะไปจริงใจด้วยแล้วเพลงที่ร้อง
แล้วก็ดาราประกอบนอกจากตัวพระเอกแล้วพี่โอชอบเด็กต้นเรื่องเด็กคนที่จุดประกายไฟของพระเอกมากเลย
ใช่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 
ยังเด็กอยู่เลย
โอ้ยคำคมๆในหนังเยอะมากเลยแน่นอนว่าไอ้คนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นน่ะอาจจะเป็นฝีมือของทหารแต่ไอ้เด็กคนนั้นน่ะที่สุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตอ่ะฝีมือของคุณนะคำเนี้ยมันโอ้คือ
ครับ <laughs> โอ้โหเศร้าเราเป็นพระเอกคือเราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เหมือนกัน
ง่ายๆ คือ อย่างนั่งเลยพี่โอ้โหมึงใส่มาทุกดอกขนาดเนี้ยคุณสำนึกไม่ทันเลย <laughs> สุดท้ายก็ต้องสำนึกแล้วก็ตาสว่าง
<laughs> ฮะ ครับ อ๋อเรื่องนี้
อยากให้มาดูกันฮะเป็นหนังอินเดียที่สนุก
มีคำหยาบด้วยเขาตามข่าวบอกว่าพระเอกไม่เคยพูดประโยคคำหยาบคาย
เพื่อนคนนี้ไม่เคยพูดแบบนี้เลยนะ
ไม่เคยพูดไม่เคยพูดนี่เป็นคำหยาบครั้งแรกแต่ว่ามันจำเป็นที่ต้องบังคับ
แต่เป็นคำหยาบที่น่าจะออกมา มันเป็นคำหยาบที่ออกมาจากใจด้วยมั้งฮะใช่ใช่ใช่ก็เลยสนุก
ครับ ก็ขอบคุณ พี่โก้ที่มาดูหนังเป็นเพื่อนกัน
ผมต้องขอบคุณพี่โอนี่แหละชวนดูหนังอินเดียดีๆอีกแล้ว
ครับ แล้วก็ ขอบคุณบอลิวูดบางกอกผู้นำเข้าเมเจอร์สุขุมวิทอ้อมีประชาสัมพันธ์นะครับคืนวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสหลัง4 ทุ่มราคาที่นั่งละ99 บาทแต่ไม่ใช่หนังอินเดียนะหมายถึงหนังทั่วไป
ทุกเมเจอร์หรือเฉพาะสุขุมวิท
เฉพาะสุขุมวิท
อืม
ครับส่วนเช้าเสาร์อาทิตย์และวันพุธเช้าเสาร์อาทิตย์ก่อน 11 นาฬิกาและวันพุธ139 บาทนะครับแต่กลางคืนเนี่ยกลางคืนแบบเลิกงานรถไฟฟ้าก็ผ่านเดินทางสะดวกนะครับ
อืม มีหนังดีๆโอ้แล้วที่นี่หนังดีๆน่าดูเยอะเลย
หลัง 4 ทุ่มตั้งแต่4 ทุ่มเป็นต้นไปอ่ะ99 บาททุกเรื่องยกเว้นหนังอินเดียครับแต่ถึงเราจะทำคลิปหนังอินเดียเราก็โฆษณาให้เรื่องอื่นได้
อืม อ๋อโอ้หลัง4
ฮะ
ทุ่มมาดูสุสานคนเป็นเนี่ย
ได้ครับ99 บาท
<laughs> โอ้แต่ผมถ้าหนังอาทิตย์นี้นะ
ฮะ
ในเพจผมไปดูได้เลยขึ้นเชียร์เลย Accountant 2 ชอบมาก
นะพี่โอทำคลิปตลกอันหนึ่งอะแอกข้าวแตนน่ะ
<laughs> ผมชอบหนังจริตแบบนั้นด้วยสนุกสนุกสนุกก็มีหนังนี่หนัง
ฮะแล้วก็ มีโคนันก็สนุกพี่
คนโฆษณาก็ไม่ใช่สนุกคนนั้นนะเขาเรียกว่ามันเลยฮะ
คน
<laughs> โคตรมันเลย
อ่า มีอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะ
เป็นแอคชั่นที่มันมาก มีอะไรสุดท้ายเป็น
เอ๊ะ
Actant 2 โคนันแล้วก็มีหนังไทยที่เขาบอกเป็นม้ามืดแต่ว่าหาโรงดูได้ยากมากแค่นั้นเองก็ต้องลองไปดูแล้วกัน
ครับ
รู้สึกเมเจอร์จะไม่เข้าซะด้วยไม่เข้าไม่เข้าเอาไม่เข้าด้วย
อืม ครับ
หรือเปล่าไม่แน่ใจลองเช็คไม่เข้าด้วยใช่ไหม
ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าครับ
อันนั้นแล้วเมเจอร์หลักๆก็เนี่ย Accountant 2 สุสานคนเป็นโคนันสามเรื่องนี้เก็บให้หมดฮะ
ครับ
สมคุณค่าแก่การดูทั้งสามเรื่อง
ก็พี่โอดูครบแต่คงทำคลิปไม่ครบแล้วครับ
<laughs>
<laughs> พบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ